แล้วเนาะแล้วก็จะไปต่อให้ดูอีกชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ถ้ำนาคานะคะ นะคะ คือไปดูส่วนที่เป็น อันนี้ลำตัวเสร็จแล้วก็จะไปเป็นส่วนที่เป็นหัวนะคะ
เอาน้องวัดยืดให้ค่ะให้หนึ่งสองสามโอ้ย
ขนลุกมาก คือเดินไปเจอ ส่วนที่โค้งข้างนอกมันเหมือนมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะสวยนะ ถ้ามีคนขึ้นไปเนี่ย เป็นเหมือนเกล็ดใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ยเกล็ด โอ้ยขนลุกมาก ดูนะคะเหมือนท่านขดอยู่เลยนะคะ อันนี้เป็นเหมือนเกล็ดนะ แล้วก็ยาวถึงนู่นนะคะ นะคะนี่นะคะ เนี่ยนะคะเป็นเกล็ดใหญ่นะคะ เนี่ย